พี่น้องเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็น ขี้ของอีเห็นเนาะพี่น้อง เป็นขี้ของอีเห็น มันกินผลไม้เนี่ย กินตัวนี้เนาะพี่น้อง อืมกินแบบนี้ เดี๋ยวจะเป็น ขี้ของอีเห็นเนาะพี่น้อง เพราะว่าอีเห็นเนี่ยมันมัก มักอะไรหากินตามห้อยเนาะพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาลงป่ามาเที่ยวป่าเนาะ แล้วทีนี้ก็มีพี่น้องหลายๆคนเนาะก็ อยากให้ข้าพเจ้าเนาะ สร้างกับดักหรือว่า สอนวิธีทำกับดักนกเนาะให้ทุกคนได้ เยี่ยมหู้นำกันเนาะ แล้วกับดักตัวนี้มันจะเป็นกับดักที่อนนาเฮาใส่อนนานกกินน้ำนะพี่น้องนกกินน้ำแต่ยามนี้ ยามนี้ยังบ่ค่อยมีนกเนาะเพราะว่า จะเป็นฤดูฝนเนาะนกบ่ค่อยกินน้ำ แต่ข้าพเจ้าจะสอนวิธี ง่ายๆนะพี่น้องง่ายๆให้พี่น้องเฮาทุกคนได้รู้เนาะ ท่านใดหรือว่าผู้ใดเนาะอยากเอากับดักแบบนี้ไป กับดักนกก็ได้คือกันนะพี่น้องได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะข้าพเจ้าสิสอนให้เนาะ เบิ่งคลิปนี้แล้วสามารถเฮ็ดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง เพราะว่าคลิปเก่าข้าพเจ้าก็เคยสอนแล้วสอนแล้วแต่ เอฟ ซี ใหม่เนาะยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องข้าพเจ้าก็เลย สอนวิธีง่ายๆให้พี่น้องเขาทุกคนเนาะ ยามนี้ฝนตกหนักเนาะ เดี๋ยวนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วพี่น้อง แต่เราต้องสังเกตนะพี่น้องผู้ใดไป นะ ไปฮอดห้อยที่มีน้ำแล้วก็เบิ่งแบบนี้เนาะ น้ำแบบนี้แล้วนกจะมักกินนะหรือว่านกมักจะมาอักน้ำนะพี่น้อง แล้วเราต้องสร้างกับดักมันเนาะ ตัวนี้ก็ คือกันเนาะ ทางลมพิเนี่ย ตัวนี้ก็คือกันนกมักมากินน้ำหรือว่าอักน้ำเนาะ ถ้าว่าบอนบอนน้ำที่มันน้อยเราต้องแปลงหน่อยหนึ่งก็ได้นกกัมปยานนะพี่น้อง นกกระปึก หรือว่านกกระปุกนะพี่น้อง บางคนเขาจะว่านกกระปึก บางคนเขาจะว่านกกระปุก เอากระแปลงให้มัน สะอาดแบบนี้เนาะนก เบิ่งแล้วนกก็ จะมา อาบน้ำเนาะพี่น้อง แปลงแบบนี้ เราต้องแปลงให้มัน นี่ โอเค แบบนี้นะพี่น้อง เราแปลงแบบนี้แล้วแล้วเราสิใส่กับดักใส่บนนี้เนาะ กับดักที่เราใส่นี่เราเอาไม้เนาะก็ใส่ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะเพื่อให้นกเห็นแล้วนกจะมาเยียดแล้วก็ มัดขานกเลยเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องไปซอกไม้สามอันนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะเจาะ ดินเนาะ แล้วทีนี้เราต้องจะเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วตัวนี้จะเป็นคานกับดักเนาะพี่น้องตัวนี้ ตัวเหยานี่จะเป็นคานของกับดักเราตัวนี้เขา แบบนี้นะพี่น้อง เห็นบ่ ประมาณนี้เนาะแล้วเขาสิเจาะ เจาะหูใส่บนนี้นะพี่น้อง ใส่บนนี้ นี่เราสิเจาะใส่บนนี้ โอเคเราก็ต้อง ตัวนี้เราต้องเจาะรูตัวนี้เนาะ เจาะรูสองอันแล้วก็เฮ็ดไม้ตัวนี้มาเสียบใส่เนาะ เสียบใส่แบบนี้แล้วก็เสียบใส่เลย โอเคประมาณนี้เนาะ เสียบ ประมาณนี้ใส่นะพี่น้องนี่ โอเคแล้ว ตัวนี้เราต้องเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง แบบนี้เนาะ กลไกมันจะมาติดใส่นี้นะพี่น้องกลไกของมัน กลไกไกของเขาเนี่ยมันจะมาติดแบบนี้ โอเค โอเคตัวนี้เขาจะใส่ใส่เบ็ดเนาะ ประมาณนี้ นกก็เริ่มมาแล้ว วิธีเฮ็ดบ่วง เฮ็ดบ่วงก็เฮ็ดแบบนี้เนาะเบ็ดง่ายๆนะพี่น้อง อืม แบบนี้นะ วิธีเฮ็ดบ่วงก็แบบนี้แล้วก็ โอเค ประมาณนี้บ่วงของมันเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ เกกาประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่กลไกของมัน แล้วบ่วงมันจะเป็นตัวนี้นะพี่น้อง เวลานกมาเรามาเหยียบตัวนี้แล้วก็มันจะกับดักมันจะลั่นนะพี่น้อง นี่ นกมาแล้ว โอเคหลังจากได้ แบบนี้เราสีทดลองเบิ่งนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้นกมันจะบ่ลงมากน้ำนะพี่น้องเพราะว่าอากาศมัน ยังบ่ได้ร้อนเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะเบิ่ง ตึ๊ดนี่เห็นบ่ แบบง่ายๆนะ ตึ๊ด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  ประมาณนี้นะ ง่ายนะตัวนี้ ประมาณนี้นะเอาสิเอาตัวนี้ออกพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าข้าพเจ้าบ่ได้ใส่กับดักนกโดยเฉพาะนะพี่น้องเพราะว่า ข้าพเจ้าอยากอาณาสอนให้พี่น้องเฮา <coughs> ทุกคนรู้เนาะ วิธีของข้าพเจ้าเพราะว่า ช่วงนี้เฮาใส่ไปก็บ่ได้นกเพราะว่า ช่วงนี้นกจะบ่ลงมาอักน้ำหรือว่ากินน้ำเพราะว่าเป็นยามฤดูฝนนะพี่น้อง ก็ต้องรอประมาณ เดือนหนึ่งเดือนสองเนาะ เป็นอากาศร้อนเนาะ จะมีนกมากินน้ำเขาจะสีใส่กับดักตัวนี้ มันจะมีกับดักตัวนี้มันจะมีสองสองวิธีใส่เนาะ วิธีที่หนึ่งนี่เราต้องใส่คานอนาไม้ตัวนี้เนาะพี่น้อง แล้ววิธีที่สองเราต้องใช้ ยางยางยางน้อยยางธรรมดามักเครื่องมักอนา ถุงยางเนาะเราต้องเอาใส่ยางหรือว่าเอายางตัวนั้นมันต่อกันแล้วดึงเป็น แทนคานไม้นะพี่น้อง ถ้าว่าเป็น เอฟ ซี เก่าเนี่ยเขาจะฮู้แล้วเนาะแต่ เอฟ ซี ใหม่ยังบ่ฮู้แล้วครับเจ้าสิ สอนวิธีนี้แล้วถ้าว่ามีเวลาครับเจ้าสิสอนวิธีใส่ยางนะพี่น้อง มันจะมีสองวิธี เนาะ ตัวนี้ก็สามารถกับดักนกน้อยนกใหญ่ได้หมดนะพี่น้อง แต่ยกเว้นนะพวกไก่ป่าบ่ได้เพราะว่ามัน ไก่ป่าเนี่ยมันจะบ่เยียดไม้นะพี่น้อง ไปเขาซีลงใต้นะพี่น้อง ตัวนี้นี่ ถ้าว่าเป็นยามฤดูแห้งเนี่ยโอ้เขตนี้นี่ นก มากินน้ำไล่นะพี่น้อง นกว่ะ